ช่วงนี้เนาะโยมราณี
จ้ะ
ช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดิน ใช่ไหมกรมที่ดินอะไรต่างๆเนี่ย
ที่ดินกำลังดัง
ไปแล้ว
เพิ่งได้ยินข่าวจากโชเฟอร์เรานะฮะโอ้โชเฟอร์ประสบการณ์ดี
ที่ราชการ
ครับ
มากว่าต้องสูญเงินถึง
สองแสนสาม
สองแสนสามนะ
ใช่ครับ
แค่เพียงแค่ภรรยาคลิกนะคลิกเดียวเองนะลิงก์ไปแบบกดลิงก์ปั๊บ มันดูดเลยใช่ไหมโยม
ใช่ครับลิงก์กรมที่ดินครับมันจะมีลิงก์กรมที่ดินมาครับ
ดูดเลยนะกรมที่ดิน แต่ช่วงนี้มีข่าวเดียวกันแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนหน้า ก่อนหน้านักข่าวเนาะ
เกิดเกิด เกิดตอนเดือนเมษาครับ
ช่วงเมษาตอน
ใช่ครับปลายเมษา
ตอนนี้ยังต้อง
ประมาณสี่เดือนตอนเนี้ยครับ
หาเงินใช้หนี้อยู่เลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคอ่ะโยมราณีมีอะไรจะแชร์นะคะ
มีจะแชร์ค่ะ เคยมี คุณมิจฉาชีพโทรเข้ามาหาว่า ฮัลโหลพี่ ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะ
มันเป็นใคร
มันคือมิจฉาชีพจ้ะโทรมาหาบอกว่า
ผมนี่มันใครมันไม่ไม่บอกด้วย
เขาบอกว่าผม เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะ แล้วใครล่ะ เก่งครับเก่งแต่พอดีว่า
มีคนชื่อเก่งด้วย
เบอร์เราชื่อเก่งมี แต่ว่าอ๋อเหรอครับ เปลี่ยนผมเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหาใหม่นะสักพัก แต่สองวันผ่านมาเขาก็โทรมา อันนี้ก็เลยว่าเอ้ยเก่งมันโทร ถ้ามัน ถ้ามันเปลี่ยนเบอร์มันต้องโทรมาบอกเราก่อน มันต้องไลน์มาบอกมันไม่โทร แต่ก็เลยโทรไปหาเก่งเก่ง เก่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเหรอไม่ครับผมยังใช้เบอร์เก่า
เออ
เออแล้วเมื่อวานนี้แล้วใครโทรมาหาพี่ล่ะบอกหาว่าเก่งแล้วโทรเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผมแล้วทีนี้พอวันหลังมาไอ้เก่งปลอมโทรมาแล้ว
อ๋อ ไอ้เก่งปลอมทีนี้เรารู้แล้ว
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็มันบอกว่าพี่นี่ผมเก่งนะ
เออแล้ว
ผมซื้อของอยู่ตรงเนี้ยเงินไม่พอขอยืมหมื่นห้าครับ
อ่า
อืม
ยืมหมื่นห้าได้ไหมเดี๋ยวเย็นเย็นแฟนโอนเข้าเดี๋ยวผมจ่ายให้ อันนี้ในใจว่าเก่งมันไม่เคยยืมเงิน มันไม่เคยมาโทรมายืมเงินเสียงก็คล้ายนิดหน่อย
เสียงเหมือนไหม อ๋อ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าอืมกูรู้มึงแล้วไอ้มีด
<laughs>
มิจฉา
ไอ้มีดกูรู้มึงแล้วมันกดทิ้งเลย ก็จบแค่
โยมพูดไหมโยมพูดไหม โยมพูดว่ากูรู้แล้วไหม
ใช่
อ๋อพอรู้ปุ๊บมันนี่เลย
รู้เลยแล้วไอ้มิตรเรียกมันไอ้มิตรใช่ไหม
มันก็เลยปิดเลย เออกูรู้แล้วไอ้มีดกูรู้มึงแล้วก็เลยว่าอย่างนี้
อ๋อ
มันก็เลยกด
มันก็เลยกดทิ้งเราเลย
อ๋อนี่นานหรือยังเนี่ย
ไม่นาน สองสามเดือนขึ้นหลังเนี่ย
สองเดือนที่แล้วเนาะอ๋อไม่ลองสักหมื่นห้า
ไม่มีอะไรสิไม่มีจะให้เขายืม
อ๋อเข้าใจเลยเข้าใจเลยก็คือต้องรีบแสดงตัวว่าเรารู้ทันมันก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ เราเพราะว่าเราโทรหาเก่งหาไอ้เก่งก่อนไง
อืมดีนะโยมรอบคอบ อืม
หาคน
อ่ะมีใครมีประสบการณ์นี้ไหมจะได้แชร์แบ่งปันให้กันฟัง
ไม่มีค่ะ มีเบอร์แปลกคือไม่รับเลย
เบอร์แปลกไม่รับเลย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมีแอปอันนี้นะครับสแกนสแกนเบอร์มิจฉาชีพ
อ่า
มีแอปสแกนด้วยเหรอ
ใช่ครับถ้าเวลามีเบอร์แปลกโทรมามันจะขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อเราชื่อญาติเราชื่ออะไรถ้าถ้าเป็นเบอร์ของเขานะครับแต่ถ้าไม่ใช่มันถ้าเบอร์ที่แบบบางทีจะบอกว่ามิจฉาชีพเลยบางทีก็จะบอกว่าเบอร์ที่ถูกบล็อกบ่อยๆแอป Who Call เราต้องโหลดมาใช้นะครับป้องกัน
เดี๋ยวไปนะแต่
ป้องกันได้
โฮคอ
นี่แหละ
Who Call ใช่
อ่า
คิดว่าเพราะไอ้เก่งมัน
ป้องกันได้
มันไม่ มันไลน์บอกเฉยมันไม่เคยโทรไง
เพราะว่า จะได้ไม่เสียใจเหมือนผม
เออ
กว่าจะรู้เราก็ค่อย
ไม่รับ
กว่าจะรู้ว่ามีแอปนี้เราก็เสียไปแล้ว เราเรา
อืม
ไม่เคยทำอะไรเลย
ค่อยค่อยโหลดมาทีหลัง
เข้าใจเลยโฮคอเนาะ
หา เสียงฮัลโหลเราไม่โทรต่อ
มีใครจะแชร์อะไรไหม
ไม่ไรแชร์เลย
อ่า
วิไลโดนครั้งหนึ่งค่ะ
ได้เลยอ่ะยมส่งไป
อ่าพี่วิไลก็เคยเจอคุณมิตรสาเหมือนกันค่ะ คุณมิสคุณมิสคุณเธอเป็นร้อยตำรวจโทเลยค่ะบอกยศเรียบร้อย บอกว่าวิไลอ่ะอ่าขับรถผ่าไฟแดงชลบุรี ไปเช่ารถมาจากศูนย์แถวชลบุรีเออ
เป็นเรื่องเลย
ใช่ค่ะคุณคุณต้องไปเสียค่าปรับนู่นนู่นนี่นี่เยอะแยะเลย
อ๋ออีหลีไหน มันคอยไปเจอคอยเฮ็ดบัตรเสีย
อ่าไอ้ที่แรกก็เราก็ฟังนะ ฟังให้เขาพูดไปก่อน
จักซื้อข่อยอีก
แล้วทีนี้พอเขาพูดเยอะ
นี่นะผม
เราก็เลยบอกว่าคุณคะ
ถ้าของพี่นี่ป้องกันเจ้าของสุดๆหนึ่งเบอร์แปลกบ่รับ
อ่าดิฉันอยู่กรุงเทพค่ะ ดิฉันขับรถไม่เป็นค่ะ
หนึ่งอีหยังที่แม่นลิ้งเลิงที่บ่เอา
ชลบุรีดิฉันก็ไม่เคยไปค่ะบอกงี้
กดทิมกดทิมกดทิม
แล้วไอ้ศูนย์ที่คุณบอกฉันก็ไม่รู้จักค่ะบอกนี้
บ่เอา พี่ก็เลยรอด
เลยบอกว่าไอ้
โอ้ยย้อนหลายสั่งออนไลน์หลาย
ถ้าถ้าคุณจะมาจับดิฉันในข้อหานี้
อ๋อ
กดทิ้งไม่ได้
ขอโทษนะคะ ดิฉันขับรถไม่เป็นค่ะเขาบอกนี้
สั่งออนไลน์ลูกสั่ง
แล้วก็ไม่เคยไปด้วย คุณคุณโทรผิดแล้วล่ะค่ะบอกงี้
โทรหาแม่แม่จ่ายเงิน
ใช่ค่ะ
อีหยังแปลกปลอมมาเพราะว่าเป็นยี่ห้ออหย่างพี่ก็ทิมบ่เอา
เออแล้วเขาก็ ยังยังโน้มน้าวเราอีกนะคะว่า
ผู้ยิ่งบอกให้กดยิ่งวิ่งไม่เอาเลย
เออคุณจะต้องไปเสียค่าปรับนู่นนู่นนี่นี่เราบอกคุณคะ คุณฟังไม่รู้เหรอ ฉันขับรถไม่เป็น และฉันไม่เคยขับรถผ่าไฟแดง ไม่เคยไปเช่ารถเต็นท์ที่คุณบอกด้วยเขาพูดอย่างเงี้ย <laughs> สรุปแล้วเราก็พูดพูดไปแล้วแล้วเราบอกว่าถ้างั้นเนี่ยดิฉันขอตัวนะคะ ดิฉันทำงานค่ะ ขอโทษนะคะ คุณโทรผิดแล้วล่ะค่ะเราก็ตัดสายไปเลยค่ะ
ทำบัตรประชาชนหายเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าคุณวันเพ็ญคุณได้ไปเปิดบัตรเครดิตนะรูดบัตรเครดิตอยู่ที่ภูเก็ตและบางที่บางกะปิเดอะมอลล์บางกะปิสามหมื่นบาท เราบอก ตอนไหนคะเราบอก ไม่ไปคือไม่เคยไปภูเก็ตนะคะเดอะมอลล์ไปอยู่เราบอกงี้ คุณยังไม่ได้สำระเงินนะคะคุณไปตู้ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนี้ ไปอายัดเราบอกไม่มีค่ะเงินไม่มีอายงอายัดนะคะเราบอกว่าไปเจอกันไหมสอนอทองหล่อพี่พี่จะมาจากเจ้าหน้าที่ไหนเราถามชื่ออะไร เขาไม่พูดเลยเราบอกนี่หนูเป็นตำรวจนะคะ คุยกับหนุ่มไว้แล้วบอก รีบวางเลย
โอเคอาตมาเองก็เจอหลายๆรอบเนาะก็มีโทรมาพัสดุบ้างละอะไรเงี้ยนะหรือว่า อะไรนะของ มีคนส่งของมาให้อะไรเงี้ย
ใช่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 
สารพัดเนาะ ก่อนหน้านี้ก็มีพวกส่งของแล้วมันตกค้างให้ ให้ไปรับด้วยแต่มาบอกช่วยส่งมาหน่อยได้ไหมมันก็ด่าแต่มา กูบอกให้มึงมารับ ให้กูส่งไปอย่างเงี้ยสุดท้ายก็วางสายไป ประมาณนี้ มีใครจะแชร์อะไรไหม
อันพี่พี่จิ๋มพี่จิ๋มยังอยู่บ่ทั้งหมด
อ้าวไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
พี่จิ๋มยังอยู่บ่
เอาโอเคก็
เอาบ่
เราอาจจะคิดว่าเราอ่ะรู้แล้วเนาะ
เมื่อโดน
เหมือนนักข่าวอ่ะนักข่าวที่
พี่จิ๋มไหน
ช่องไหนนะฮะ
ช่องสาม
ช่องสาม
ช่องสามใช่ไหมเขารู้แหละเขาคิดว่าเขามั่นใจแหละแล้วเขาก็
ใช่ ใช่
เขาไปเช็คในเว็บไซต์นะ
อ่า
ว่าไอแอปเนี้ยหน้าตาแบบนี้มีจริงไหม มันก็มีจริงใช่ไหมมันก็ตรงใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ เขาก็ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็อ้างว่า
อ๋อนักข่าวนัก ข่าวนัก เป็นล้าน
คนเนี้ย คนคนนี้โทรมา
อ่า
ไปเช็คชื่อดูมันก็มีชื่อจริง
มีทุกอย่างมีหมด
ๆไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม
อือฮะ
พอกดลิงก์ปั๊บเท่านั้นแหละครับ
โดนเลย
ไปเลย
เออ
การที่เราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วเราเก่งแล้วเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็พลาดใช่ไหมหรือบางทีเรารู้แหละแต่คนที่บ้านเรารู้ไหมอะ
อ่า ใช่
คนที่บ้านเรารู้ไหม ฮัลโหล
เออ ไม่รู้
บางทีเราคิดว่ามันคงรู้นะ ที่ไหนได้ก็ก็เผลอแล้วก็พลาด
โอ้มันเก่ง มันเก่งจริงๆ
อืมอืม
ขนาดเขาเป็นนักข่าวนะเขายังโดนหลอกได้
เออ
ก็
บอกให้สแกนหน้าตั้งสามรอบ
นักข่าวเขาถูกเป็นล้าน
แกหน้าสามรอบ
แล้วก็สามรอบนี้แต่ละรอบนี้จะเป็นแบบ เอ่ออย่างสแกนเอาเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรพระอาจารย์มันจะมีสามรายการอ่ะ
โอนเงิน
อ่า
นะทุกครั้งที่มีการโอนเงินอะไรต่างๆต้องสแกนหน้า
อ่าต้องสแกนเหมือนธนาคารเป๊ะเลย
โอนเงินเกินห้าหมื่น
อ๋อ
สแกน
อ่า
อ๋อเกินห้าหมื่นใช่ไหม
หน้า ใช่ครับ
อ่าโอ
ต้องสแกนห้น้า
เก่งจังเลยอ่ะ
เองก็
ธนาคารต้องสแกนหน้าใช่ไหมล่ะธนาคารก็
บ้านนี้คือแค่รอบคอบไม่พอเนาะ
อ่า
ก็อาจจะต้อง
ฟัง
ระวังที่แบบจะไม่ให้ความกลัวหรือความโลภ มาครอบงำเนาะเมื่อก่อนเคยเจอไหมแบบ ถูกหวยได้รางวัลอย่างเงี้ย คุณได้รับแจ็คพอตอะไรต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยมุกนี้มันใช้มานานแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น่าจะเลิกไปแล้ว
จ้ามีเพื่อนในซอยก็โดนเหมือนกัน
อืม
สี่หมื่น บอกว่าคุณไปทำบัตรเครดิตนะคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่คุณต้องไปเช็คธนาคารตอนห้าโมงเย็น
เขาทำจริงไหมบัตรเขามีบัตรไหม
ไม่ไม่เขาไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เออ
แล้วทำไมเขาถึงเชื่อว่า
ก็ตกใจไง
อ๋อ
เขา ไม่รู้เมื่อก่อนนี่มัน
มันมันยังไม่ดังมันยังไม่มีข่าวมากมายอืม
มัน ยังไม่ดัง ทีนี้เขาก็เลยไปเช็คดูธนาคาร เขาก็บอกว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ เขาก็จะบอกว่ากดตรงนี้นะ
อ๋อเพื่อนโยมอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกก็กดตรงนี้นะ ทีนี้เขาพอกดเขาก็อีกสักพักเงินตรุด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 ไปเลยสี่หมื่นแป๊บเดียว
อืม
สี่หมื่น
เงินในบัญชีเขาหมดเลย
ไปหมดเลยสี่หมื่น
ครับ
เพราะว่าไปเช็คเราก็ดูภาษาอังกฤษไม่ออกไงเขาน่ะ
อืมอืม
ก็เลย มิจฉาชีพนั่นแหละมาใหม่ที่แรกมาใหม่
อ๋อครับ
แต่
ตอนนี้จะมาอีกรอบจะเสียอีกไหม
ก็คงไม่ละ
อ่าก็ต้องบอกว่ามิจฉาชีพมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะวิธีการมันก็พัฒนาไปอ่ะ อืมอืมอืม
จ้าค่ะ
โอเคขอบคุณมาก